สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องอีสานกินง่ายเด้อค่ะมื้อนี้ก็มี ยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกใส่กุ้ง แล้วก็มีปลาเผา มีกุ้งดองน้ำปลานะคะ มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันจ้า นี่คำแรกเด้อค่ะ
โสดบ่เนี่ย
โสดจ้าโสดกระเดียออกกระเดียโสดอีหลีอหลอโสดบ่มีไผเอาจ้า แม่ครัวคนงาม
โสดจ้าโสด โสดแล้วโสดอีก
โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง
โสดนี่ยังก็
กุ้งสด
โสดนี่ยังก็
ๆสดจะโสดโสดแล้วโสดอีก โสดกระดอกกระเดียโสดบ่มีไผเอาจ้า มาจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้าแซ่บแซ่บ
โสดน้ำแดงเขาอยากน้ำแดง
โอ้ยเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ น้อง
อร่อย
กุ้งแช่น้ำปลาจ้า โอ้ยแซ่บครับ
ทั้งเจ็บทั้งน่วง
อันนี้ยำจ้ากุ้งตัวใหญ่ๆ
หมดผมเยอะเลย
อร่อย
ข้าวเหนียวบ่กินบ่
ดึง โอ้ยเผ็ด
น้ำจิ้มสามรส
โอ้ย โอ้ยลืม
ว่า
จ้ามันจะทานข้าว
ไม่ได้ตั้งเปิดเสียงไว้ติ
อ่ะ โอนผ่านแอป อ๋อตอนนี้เขาไปตมอยู่เดี๋ยวกลับมา สะดวกจ้า อืม ใช่ใช่ จ้า จ้าจ้า ช่วงบ่ายจ้า จ้า จ้า ไม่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  จะไป จ้าไปถึงนู่นแหละค่อยโอน อืมจ้า จ้า จ้า ไอแอดก็เออก็พี่แอดแกเขินจะอายอะไรนี่ไง
อืม
คนมันยังไม่รู้จักกันเนาะก็ยังว่าเลย
อืม อืม โอ้ โอ้ รถ โอ้ รถ อืม รถ
ชอบแต่มัน รู้เลยนะเวลากินกับตาตามใจมัน
อืม
พอถึงในกินอิ่มเนาะเอาไปนี่แล้วทีเนี้ยเริ่มแล้วทุกทีมันไม่มันรู้เลยนะ
อืม อืม เริ่มรู้แล้วไปโรงเรียนได้แล้วที่นี่
เยอะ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 
อืม
ผักกาดหินพี่น้อง
มันเยอะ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 อะไรเงี้ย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 
วาซาบิอีสาน
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ถ้าคนไม่เยอะวันนี้เสร็จเร็วอยู่แล้วตมเนี่ย
อืม
อืม
รอกินเลยนะ
อืม
ไอ้ ถ้าลูกอาจารย์มันเดิน เดินจริงๆอย่างนั้นน่ะ
อืม
เดินแล้วกำลังปีนนั่นเล่นนั่นเล่นนี่ เล่นไอ้ที่ของเล่นน่ะไอ้สนามเด็กเล่นน่ะ
อืม
เห็นไหมไอ้ที่ลื่นที่ไรอ่ะ
อืมอืม
แล้วมันแกว่งอย่างนั้นน่ะยางแรง พอมันมาไปก็ต้องถอดทิ้งอ่ะ แล้วโดน ปัดมือลูก อืม
มันเอาไปไว้ในบ้านนี้
เออ
สไลเดอร์
ฮะ
ไอ้สไลเดอร์เด็ก
อืม เห็นอยู่นะ
อืม
เห็นอยู่ตรงนี้ ตอนแรกพ่อมันจะซื้อให้ นี่ว่าอุ๊ เดี๋ยวมันก็ไปเล่นโรงเรียนแล้วว่างั้นอ่ะ
หนูไปเรียนโรงเรียนแล้ว
อืม อืมโอ้ อืมแง่แง่แง่
กุ้งแช่น้ำปลาตัวใหญ่
ว้าวว้าว เอ้า ไอ้แง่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 อ่ะ
อร่อย อืม แซ่บ เผ็ด ขอบคุณนะคะพี่น้องสำหรับที่เขามาติดตามรับชมสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ